บอลรับนะ อากินน้ำแป๊บ กินน้ำแป๊บ พี่ปื้มพอเร็ว โอเค พี่ปื้มทำนะ เหนื่อยแล้วเสียเส้นฟินจีว่ะ พี่ปื้มนั่งบ้างสิแข่งกันหนึ่งสองสามไปหนึ่งสองสามไป ไม่เห็นบอกไม่ได้อ่ะตายบ้าเลยรอบนี้พี่จะยิงแรงเลย ว้ายกำลังเข้าเลยเหมือนนอนบอดคิดว่าว้ายขึ้นไปแล้ว Oh no! ขึ้นไปเราก็สั่งอะไรพี่ปื้มใช้ท่อนี้เขียนลงมาให้ พี่ปื้มทำได้แล้ว ไหนเรือของน้ำปอด นั้นเรือน้ำปอดดู ไอ้พี่จะทำไม่ได้เลย อุ้ย เอวลัน เฮ้ย ไปพี่ปื้มปั๊บไปสิ เฮ้ย วิธีนี้ไม่ได้หรอกน้องปอดบิวจะใช้ไม่ได้แล้ว เฮ้ย มันปอดเจีย ขึ้นไปมองก่อนนะ เฮ้ยอยู่ไหนนะเฮ้ยอยู่นั้นเดี๋ยวพี่พูดเอาไม้ไปเก็บกันนะเก็บด้วยนะ ไง ไปได้เลย ก็ได้แล้ว กลัว เอาเปิดช่วยนะ ลืมตายัน ยังเลย เดี๋ยววันดูก็
เสียงอะไรอ่ะ เสียงเหมือนน้องโปรดกับพี่ปื้มทำอะไรสักอย่างอยู่ตรงไหนนะ เฮ้ยอยู่ตรงนั้นนี่นะทำอะไรกันอะ เฮ้ย เฮ้ยพี่ปื้มกำลังจะตกบันไดเฮ้ยพี่ปื้มกำลังจะตกบันไดว้าย
จะต้องไปแล้ว เฮ้ยจะต้องแล้ว
ว้ายพี่ปื้มว้าย โอ้ยโอ้ยพี่ปื้ม น้องบอล โอ้ โอ้โอ้ย เด็กๆทำอะไรกันเนี่ย
พี่เพิ่มเก็บเครื่องบินบนหลังคา
หลังคาข้างบนนู้นน่ะนะ
ใช่
โอ้โหทำไมทำคนเดียวล่ะทำกับน้องเลยเหรอ
ใช่
ถ้าพ่อไม่เห็นนี่หัวแตกเลยนะตกลงมาเนี่ย
พ่อบอกโยนด้วย
ทำอย่างนี้ผิดนะ ต้องให้ผู้ปกครองเขี่ยให้นะวันหลังห้ามทำเองโดยเด็ดขาด
โอเค
มาเดี๋ยวพ่อเขี่ยให้
โอเค
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วรับเร็ว1 2 3รับเร็ว1 2 3
เดี๋ยวก็ไม่ละครับขอบคุณครับแม่
รู้ไหมเด็กๆวันหลังห้ามทำแบบนี้เด็ดขาดเลย แล้วถ้าวันนี้พ่อเอาเบาะมารับไม่ทันรู้ไหมทุกคนจะเกิดอะไรขึ้น
หัวแตก
อ้าวเดี๋ยวลองมาดูกันครับว่าวันนี้พ่อรับพี่ปื้มกับน้องโปรดไม่ทันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าพ่อมาช่วยไม่ทันจะเป็นแบบนี้
ขาหัก บอกว่าจะได้ พ่อชื่อเบิ้มน้ำ
ตรงไหน
นั่น
นายพี่ปื้มเป็นอะไรไปโอ้ยพี่ปื้มบันไดทับ
ไปแล้วนะ
โอ้พ่อรอให้
แล้วเลยจิพ่อ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว อ๋อขึ้นเตียงก่อนพี่ปื้มขึ้นเตียงก่อนพี่ปื้มขึ้นเตียง น้องปอทำแผลแล้ว นี่พี่ปื้มโอ้ โอ้ตรงหัวเลยใช่ไหม
ใช่
น้องโปรดแปะหัวเลย
ขาหัก
ขาหักด้วยเหรอ น้องโปรดแปะหัวตรงไหนตรงไหนพี่ปื้มตรงไหนตรงนี้โอ้ โอ้ย พี่ปื้มโอเคไหม
โอเค
โอ้เป็นไงพี่ปื้มหัวดีขึ้นหรือยัง
หัวยังไม่ขาหัก
ขาหักด้วย น้องโปรดต้องเข่าแปะแผลต้องเข่าก่อนพี่ปื้มบอกขาหักโอเค
พอแล้วพอแล้วพอพอพอปวด
หัวดำขาดำ ดำขาไหนขาไหนหักพี่ปื้ม
ขาดิ
น้องโปรดเลยขาไหนหัก
ขาดิขาดิ
ขานี้หักโอเค
เอาปวดแก
เราต้องดามขาก่อนทุกคนน้องโปรดพันขาพี่ปื้มแล้วไหนเทปพันขาอยู่ไหน
นี่
อยู่นี่อยู่นี่น้องโปรดอยู่นี่เทปพันขา นี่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 
พ่อชนนั่นเลยอ่ะ
ไม่แปะแล้วเราจะต้องพันขานะ
พอแล้วขอน่ะ พอแล้วเขาติดขา
นี่น้องโปรดพันขาเร็ว
ฮะ
เร็วพันขาพี่ปื้มเร็ว
พ่อหาที่ป้อมอ่ะ
น้องโปรดพันขา เราต้องปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้พี่ปื้มก่อนน้องโปรดพันรอบขาพี่ปื้มเลย
เจ็บ เจ็บ เจ็บเจ็บเจ็บ
เอาแล้วน้องโปรดพันไปเรื่อย
เจ็บ
โอ้ น้องโปรดบอกพี่ปื้มอย่า
เจ็บโอ้ย
ร้องเสียงดัง
อย่าโดนเสียงดัง
อย่าร้องเสียงดัง
อย่าโดนเสียงดัง
ปล่อยอย่างนี้ปล่อยอย่างนี้พี่ปื้มพอก่อนอันนี้น้องโปรดปล่อยอย่างนี้นะ โอเค
เจ็บ เจ็บ
โอเคพันขึ้นไปข้างบนน้องโปรดพันขึ้นไปข้างบนน้องโปรดอย่าพันแรงน้องโปรดพันแรง อ้าวโอเคน้องโปรดพันเบาๆ
ครับโอ้ย
<laughs> โอ้
พัน
โอ้
เฮ้ยอันนี้ ใช่
โอเค พี่ปื้มรู้สึกดีขึ้นหรือยัง
ดีขึ้นแล้วยังไม่ดียังไม่ขึ้นเลยครับ นี่
โอเค
ยังไม่ต้อง
น้องโปรดเก่งมากเลยทุกคนน้องโปรดปฐมพยาบาลเบื้องต้นขาพี่ปื้มได้ด้วย โอเคอ้าวเหน็บไว้พอแล้วพี่น้องโปรดเหน็บไว้
เดี๋ยวไป
โอเค เท่านี้ก็เสร็จแล้วทุกคนพี่ปื้มได้รับการปฐมพยาบาลแล้วนี่นะครับผลจากการพี่ปื้มปีนขึ้นไปเก็บเครื่องบินได้เอาพี่ปื้มมาก่อน <laughs> พี่ปื้มน่าจะเดินไม่ได้อีกหลายวันเลยนะเพื่อนๆโอเคเพื่อนๆอย่าลืมนะห้ามปีนห้ามขึ้นบันไดเพียงลำพังโดยไม่มีผู้ปกครองดูแลเด็ดขาดไม่งั้นจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เลยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
บ๊ายบายสวัสดีครับ
ไป <laughs> ไปโรงพยาบาล
ไปโรงพยาบาลเลย ขึ้นโรงพยาบาลแล้ว
เขียนไปส่งโรงพยาบาลหน่อยแล้ว ระวัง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 
ระวังจะได้ไปจริงค่ะ
ระวังระวัง ระวัง ระวัง ระวัง
เพื่อนๆคลิปนี้เป็นเพียงละครสั้นนะคะ ไม่ใช่เรื่องจริง เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่ปื้มด้วยนะครับ ปื้มบ๊ายบายเพื่อนๆลูก
บ๊ายบายสวัสดี ผมเดินไม่ได้ครับ